การเรียนการสอนในสถานศึกษาปัจจุบันมีความสำคัญที่ต้องใช้ระบบอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วและเสถียรในการใช้งาน ทำให้ผู้ปกครองต้องมีภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น โดยการเติมเงินค่าอินเทอร์เน็ตให้กับนักเรียน ไม่ต่ำกว่า 20 บาทต่อวัน หรือประมาณ 7,300 บาทต่อปี หรือมากกว่าตามจำนวนปริมาณที่นักเรียนใช้ในการดาวน์โหลดอัปโหลด ทำให้นักเรียนที่ผู้ปกครองมีรายได้น้อยพลาดโอกาสในการเข้าถึงความรู้ได้อย่างเต็มที่ และสร้างความกดดันให้กับทั้งผู้ปกครองและนักเรียนในระยะยาว โรงเรียนทราบถึงปัญหาและพยายามแก้ไขมาโดยตลอด ซึ่งการจัดทำระบบอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วเสถียรปลอดภัย และครอบคลุมทั้งโรงเรียนจำเป็นต้องใช้งบประมาณที่สูง แต่โรงเรียนมีงบประมาณที่จำกัด จึงทำได้แค่เลือกซื้ออุปกรณ์ที่เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ เพื่อให้ครอบคลุมความต้องการพื้นฐาน ซึ่งส่งผลให้ระบบเครือข่ายขาดความเสถียรและประสิทธิภาพในระยะยาว อีกทั้งการบริหารงบประมาณแบบปีต่อปีทำให้การจัดซื้ออุปกรณ์ในแต่ละปีมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไม่เท่ากัน ส่งผลให้ระบบมีความไม่สอดคล้องกัน และเพิ่มความยุ่งยากในการจัดการของครูผู้ดูแลระบบ นอกจากนี้โรงเรียนยังต้องแบ่งงบประมาณที่จำกัดออกเป็น 3 ส่วน คือค่าเช่าสัญญาณอินเทอร์เน็ต ค่าซื้ออุปกรณ์ใหม่ และค่าซ่อมบำรุงอุปกรณ์เก่า ทำให้การพัฒนาระบบเครือข่ายโดยรวมเป็นไปได้ยากลำบาก ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้นักเรียนมองว่าระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียนช้า ไม่เสถียรและเลือกใช้อินเทอร์เน็ตที่ผู้ปกครองเสียเงินเองดีกว่า เพื่อการพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียนที่มีความเร็วเสถียรปลอดภัย ครอบคลุมทั้งโรงเรียนและมีความทันสมัยให้ทันกับเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โรงเรียนจำเป็นต้องเก็บเงินจากผู้ปกครอง จากที่ผู้ปกครองเคยจ่ายให้นักเรียนเฉลี่ยไม่น้อยกว่า 20 บาทต่อวัน หรือ 7,300 บาทต่อปี เป็นจ่ายให้กับโรงเรียนแทน เฉลี่ยไม่เกิน 2 บาทต่อวัน ซึ่งจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้งานอินเทอร์เน็ตของนักเรียนได้ไม่น้อยกว่า 6,570 บาทต่อปี และที่สำคัญนักเรียนยังสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่จำกัดความเร็ว เสถียรและปลอดภัย จากปัญหาดังกล่าว โรงเรียนจำเป็นต้องเลือกใช้ระบบแบบเช่า ทั้งอุปกรณ์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต และระบบบริหารจัดการต่างๆ จากบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ ซึ่งโรงเรียนจะได้รับประโยชน์ดังนี้ 1. งบประมาณคงที่ นักเรียนไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ถึงแม้ปริมาณการใช้งานอินเทอร์เน็ตจะเพิ่มขึ้นก็ตาม 2. ลดความซับซ้อนในการออกแบบ การเลือกซื้อ และการติดตั้งอุปกรณ์ 3. โรงเรียนได้รับอุปกรณ์ระดับ Enterprise โดยไม่ต้องจ่ายเป็นเงินก้อน 4. อุปกรณ์เสียไม่ต้องใช้งบประมาณซ่อมบำรุง มีบริการเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ให้ทันที 5. มีพนักงานคอยให้ความช่วยเหลือผ่านไลน์ทุกวันเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเพื่อแก้ปัญหาให้ครูและนักเรียนอย่างรวดเร็วและตรงจุด 6. มีบริการอัปเกรดอุปกรณ์ให้มีความทันสมัยตามเทคโนโลยี โดยที่โรงเรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่ม 7. ระบบมีความปลอดภัย สามารถป้องกันและตรวจสอบการใช้งานที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียนได้ ต่างกับการใช้งานที่ผู้ปกครองจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตเอง จะไม่สามารถป้องกันและตรวจสอบข้อมูลได้ ระบบอินเทอร์เน็ตที่ได้มาตรฐานช่วยให้นักเรียนเข้าถึงข้อมูล สื่อการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ระบบเครือข่ายที่เสถียรยังสร้างโอกาสให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะทางด้านดิจิทัลที่สำคัญ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตและการทำงานในอนาคต นอกจากนี้ยังสะท้อนถึงความใส่ใจของผู้ปกครอง และผู้บริหารของโรงเรียนในการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และสร้างความสำเร็จให้กับนักเรียนในทุกมิติ